เพราะงานอยู่ใกล้มากมีงานเดียวับพี่เอมีงานเริ่มเลยนะคะถึงคลิปเล่าเลยค่ะที่ไปแล้วสุดหวานใจเราก็ไปส่งเก็ไปรับด้วยใช่ครับผมก็<ร>คือจริงๆมันเป็นทริปที่คือเล็กอด่ปิดกล้องละครครับแล้วช่วงเนี้มันเป็นช่วงที่ละครอาจจะยังเปิดไม่เยอะ <BAR S 2> <ๆ S 1> เราก็เลยแบบยังไม่ได้มียังไม่ได้มีอะไรที่รอเปิดต่อ เราก็เลยแบบอยากหาอะไรทาอยากอยากเปิดประสบการณ์อะไรตัวเองใหม่ๆน,นะผมก็เลยแบบคิดขึ้นมาอยากไปลาวอยากไปเที่ยวคนเดียวเราไปเที่ยวคนเดียวดูจะได้เราจะได้แบบลองลองอยู่คนเดียวบ้างแล้วก็ <c oughs> ไม่ได้หมายความว่าจะอยู่คนเดียวนะหมายถึงว่าลองลองไปเที่ยวคนเดียวลองไปเปิดประสบการณ์ใรใหม่ๆ,ๆที่เราไม่เคยทำนะผมแล้วก็จะได้ทำคอนเทนต์ในตัวด้วยลงลง,ลงช่องตัวเองอย่างเงี้ยใช่แต่น้องไม่น้องน้องไม่ว่าแล้วก็ไม่ว่างอยู่แล้วด้วย ใช่เราก็เลยแบบอ่ะเราว่างอ่ะมันว่างเราก็เลยเออลองลองดูครับผมอย่างที่พูดไปในคลิปอ่ะถ้าเกิดใครได้ดูทิปเราแล้วพ่อแม่ไงงงเลยแ,ลแบบคิดยังไงแบบขึ้นมาคุยเลยแบบนึกว่ามีปัญหาชีวิตมีปัญหาแบบจู่ๆหนีไปเที่ยวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยน้องว่าจะไปคนเดียวเราได้ไงบ้างน้องก็บอกว่าก็ลองดูเพราะว่าเราเราเองก็เอ่อเรียกว,ว่าอะไรอะ่ะ ช YouTube ่องยู u ูบเนี่ยฮะมันก็เป็นส่วนหนึ่งในงานของเราแล้วตอนนี้มันก็ถือเป็นการเปิดเปิดประสบการณ์ด้านการทำงานใหม่ๆของเราด้วยจะไปเที่ยวคือเขาช่วยจัดเตรียมของแล้วก็ไปส่งที่เมื่อวานที <h. <h ่เขาไม่ส่งอ่ะคือดีใจมากเพราะว่าเราอ่ะตอนแรกจริงๆอ่ะเราจะไปต้องไปสถานีรถไฟคนเดียวแบบก็จะหงเหงาอ่ะแต่ว่าก็โชคดีที่แบบน้องเขาบอกว่าเอ้ยเสร็จงานเร็วอยาไปส่งได้เราไปส่งขอไปส่งเนี่ยก็เลยมีน้องมานั่งรอรถไฟด้วยก็ทันที ตลกตลกดีตลกดีตลกค่ะตลกดีตลกดีเขาไม่ทำใจไหมคะว่ามีแฟนจะออกต่างประกทศกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะสี่วันสี่วันเราเป็นแฟนบ้านเล็กไม่แต่ว่ามันคือน้องก็มีงานทุกวันไงเออคือจริงๆถ้าเกิดน้องว่างเราไม่อยากไปเราก็จะไปหาน้องไงเวลาเวลาที่เราคิดแพลนคิดคิดการไปเที่ยวหรือว่าไปไปจริงๆตอนนี้มีมีคิดแพลนที่จะไป ที่ต่อเพราะว่าทําออกมาแล้วเหมือนคนคนดูเยอะคนคนแบบเราเองสนุกด้วยแล้วคนดูก็ชอบด้วย mm hmm. ก็เลยแต่ว่าทริปต่อต่อไปก็จะแบบเราต้องดูวันที่อยากดูวันที่น้องไม่ว่าง mm hmm. น้องอะไรไม่ต้องไปไม่ใช่ต่ <laughs> ดูว,วันที่น้องไม่ว่างเพื่อเพื่อเราไม่อยากให้น้องอยู่กรุงเทพแบบ้งว่างแล้วก็เราไม่อยู่ก mm hmm. ็อยากให้เป็นวันที่น้องทํางานเลยได้อะต่างคนต่างไปทํางานก็ คิดครับผมเพราะว่ามันมันเรียกว่ามันมันสนุกอีกแบบ<ม>นี้ดีกว่าแล้วเราไม่เคยแล้วเราได้ลองทำมันก็สนุกดีแล้วแบบเราได้ไปแบบไปเจออะไรที่เราไม่เคยเจอแล้วเล็กเล็กคิดนี้ด้วยนะว่าเลยกรจะไม่ไปแบบประเทศที่เราเคยไปแล้วหรือว่าเป็นประเทศที่มันท่องเที่ยวแบบคนไปเยอะๆอะไรเงี้ยอยากอยากไปแบบ <I think S 1> อ,อัใช้คำนั้นก็ได้แบบอะไรที่มัน,นมคนไม่ค่อยไปหรือว่าแบบหรือว่าเป็นประสบการณ์ที่ อ,อ,อาจจะทุกคนสามารถดูแล้วตามไปแบบเราได้คือ <c oughs> ใช่เขาติดใจเลยนะติดใจกับการไปเดี่ยวคนเดียวเป็นเที่ยวคนเดียวเออเริ่มชอบเริ่มชอจคือใช้คำว่าเราไปที่เรารู้คือก่อนไปลาวก่อนไปทิพลาวเนี่ยเราเราไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถทำได้หรือเปล่าเ <c oughs> พราะว่าที่ผ่านมาในชีวิตเราก็เที่ยวไม่เคยเที่ยวคนเดียวอะ่ะแต่พอไปแล้วเราอ่าเรารู้ว่าทำได้ในนี้เราก็แบบ เพราะว่าการจะไปเที่ยวครั้งหนึ่งอ่ะจริงๆแล้วมันมันไม่ได้จุดจุดๆจ,จ,จ,จะไปก็ไปได้มันต้องแบบบางทีไปกับพ่อแม่ต้องมาดูว่าพ่อแม่มีนัดหมอไหมน้องสาวเอ่อน้องสาวต้องทํางานหรือเปล่าต้องลาง,งานกี่วันพี่ชายว่างหรือเปล่าโบว่างไหมต้องมามันต้องจัดการคือแต่ว่าพอเป็นมันเที่ยวคนเดียวอ่ะเราดูแค่ของตัวเองอม,มันก็จะมีสิ่งที่ง่ายกว่าคืาอการเที่ยวคนเดียวะคะ่ะเวลาเรามีความสุขเราจะแจะชร์กับใครดี เคยคิดไมเคยจอเกทำแล้วแบบอุ้ยะหัวแล้วนี่งก็แชร์กับแฟนๆรายการคนที่ดูรายการช่องอะไรนะเออช่อง YouTube a l e ล t กต Official ครับผมอาหารของเล็กเที่ยวคนเดียวเที่ยวกันรูนเี่ดีคนละแบบแต่เที่ยวน้องมีความสุขกว่าอยู่แล้วแต่การที่ไปเที่ยวคนเดียวพี่เล็กคือน้องว่าแบบต้องทำใจงานไหมต้องหากันอะไรอย่างเงี้ยพี่เล็กเองได้ทำใจมา จริงๆอยู่กรุงเทพก็ไม่ได้ใกล้กันขนาดนั้นเพราะน้องทํางานทานกุกว,วันแบบวันนี้อนึงก็ช่วงนี้หาโอกาสเจอกันค่อนข้างแบบยากเพราะว่าน้องก็ค่อนข้างยุ่งใช่ไหมว่เาเวลาเวลาเราเราจะไปเที่ยวเนี่ยเราก็อย่างที่บอกเลยเรตัดสินใจไปตอบเมื่อน้องไม่ว่างให้น้องได้มีอะไรทำให้น้องได้ทำอะารถ้าน้องว่างเราก็อยากไปหาของห่วง,งเพราะเขาให้พรไม่อะไรด<ร>้วยนะตัดที<ร>่จะไปเป็นม<ร>ือถ<ร>ือภาษาการแพทย ตั้งสไตล์โบะไปเรื่อยไปเบื่อยแต่พอได้มือนเราก็คิดถึงมากๆเลยนะครับกลับไปไทยตอนที่ต้ามาลาบน้ำตาลเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มากแล้วมันเหมือนแบบมันเหมือนแบบมันเป็นความรู้สึกที่มันไม่เคยเกิดขึ้นอ่ะเหมือนแบบเราเราไปอยู่คนเดียวมา3-4วันแล้วแบบกลับมากรุงเทพตอนแรกก็ดีใจแล้วเอ้ยได้ได้เจอคนไทยแล้วอะไรเงี้ยได้เข้าประเทศไทยแล้วเราแบบเพร้อมน้องมารับเราก็รู้สึกแบบโอ้โหคือมันเหมือนแบบเราอาจจะแค่ มันอาจจะเหมือนเวอร์มันไปแค่สามสี่วันแต่แบบเรากลับมาแล้วแบบมีคนที่เราคนที่เรารักมารอรับอ่ะเซอร์ไพรส์แล้วเราไม่รู้ด้วยมันก็เลยแบบมันก็เลยแบบมีอารมณ์อิโมชั่นอิโมชั่นอลนิดนึงอืมถามจบอกว่าพร้อมหรือยังที่จะสามสี่วันะวัโสดตลกขอบคุณพร้อมจะมีแฟนหรือยังใช่อันนี้แซวเฉยๆแซเฉยๆน้องน้องพี่แซว ไม่หรอกพอตอนตอนเล็งไปน้องก,ก็ลงสตอรี่ว่าเออไปแล้วออโสดแล้วนะคะ <c oughs> อะไรบอกโสดแล้วนะคะดีเอ็มมาได้ของโบอะกวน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 ไม่คิดอะไรงั้นหรอกคือเราก็การไปเที่ยวคนเดียวเลยว่ามันไม่ได้หมายเพราะว่ามันไม่ได้หมายเพราะว่าเราจะตัดขาดจากชีวิตข, <c oughs> ของเราที่กรุงเทพเราก็แค่แบบเหมือนเราเราโตมาขนาดนี้แล้วเราอยากแบบเราทํามาแทบทุกอย่าง เราก็อยากลองทําอะไรที่มันเราไม่เคยทํำดูบ้างไม่ได้หมายความว่าเราหลังจากนี้เราจะเที่ยวคนเดียวอย่างเดียวก็ไม่ใช่างที่ฝังลาอีกก็มีคลิปสับปไมันเป็นวายร้างเาะสัเป็นไ้รัลมาก่อนหน้้ดิ้ดิ้ดน้ดิ้ดิ้ดน้ีิ้ดิ้ดิี่ท้ดิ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 ้ดล้ดก้เลยแบบไหนๆไปแล้วิยากไปเจอของิริงเพราะว่าจริๆไปก็มีคนลาวหลายคนเหิือนกัน้่าแบบจริๆแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นแบบในคลิปเสมอไปคือคือร้านตัางอุ้ยสวัสดีครับอ่าอาลยาครับอาลยาอาลยาเอ่อาาอะไรว่รา,า,า,าสิถึงไหนแล้วนะอาาวเออเราเราคนล้าวก็บอกว่าจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปคือคือร้านทำผมเนี่ยเขาจะถามก่อนว่าจะล้างหน้าด้วยไหมถ้าล้างหน้าดมันก็จะมีการนวดหน้า แต่จริงๆมันไม่รุนแรงเลยมันสบายมากตามที่ดูตามในคลิปเลยมันสบายมากจริงๆเขาบอกว่าคนเราที่นั่นรู้จักที่ลิบแต่ว่าเขาที่จัดให้เป็นน้ำถูกไหมไม่รู้จักเลยใช่เขาที่จัดเต็มให้จัดเต็มให้มีทุกปับปับปรับแต่ไม่เจ็บนะสบายจริงๆใครไปลาวเนี่ยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแอคทิวตี้ที่ควรลองครับลองติดใจนะอาจจะไปอีกครั้งอาจจะไปเมืองอื่นบ้างเือคือไม่ได้ที่ไปไม่ดีนะแต่ว่าเราก็อยากไปแบบหลายๆที่วางแผนตอนไหนครับว่าที่จะไปเมืองอื่นนี่ คือเล็กไม่เคยนั่งรถไฟด้วยไม่คปนั่งรถไฟแบบนอนแล้วว่ารอบที่ไปลเ่าไ,ได้ได้นั่งรถไฟแบบนอนไปใช่แล้วก็จริงๆก็ดูแบบเมืองหรือว่าประเทศหรือว่าที่เที่ยวที่มันนั่งรถไฟไปได้เพราะมันมันเป็นอีกมันเป็นคือจริงจริงค่าใช้จ่ายเดีย๋ยวนี้เครื่องบินมันก็ไม่ได้แพงขนานะดรถต่างๆก็มันก็รจริงจริงการเดินทางราคาแทบจะเท่าๆกันหมดแล้วอะ แต่ว่าการนั่งรถไฟมาใช้เวลานานแล้วก็เราก็อาจจะคนอาจจะมองไม่สะดวกสบายมากแต่ว่าเรียกว่ามันเป็นอีกฟีลหนึ่งของการไปเที่ยวที่มันค่อนข้างมันได้มันได้เห็นอะไรเยอะกว่าเดิมจากปกติเ็กเองก็เอไอขึ้นเครื่องบินแต่พอได้นั่งรถไฟแล้วมันแบบเออมันมันได้ประสบการณ์ที่แตกต่างนั่งรถไฟไทยรถไฟไปที่อื่นเคยนั่งเลย ไปแบบรถไฟอีกในที่ตืหรือไม่ตืนใช่ใช่นี่คือตอนนี้คือเก่งมากรู้รู้ว่ารถไฟบ้านเราอ่ะไปตรงไหนได้บ้างใช่จังหวัดไหนไปไม่ได้มันมีจังหวัดที่แบบเราอยากไปแต่แบบอ๋อรถไฟไม่ผ่านแต่ว่าประสบการณ์ที่ไปก็คือประสบการณ์ดีดีดีครับดีมากเพราะอะไรเพรอะไรที่ไปรถไฟบางครั้งอ่านี้ก็ดีเลยพราะเราไปลองให้แล้วใช่ใช่ไปนั่งไปนอนอยู่ในโบกี้รถไฟแล้วมีแบบ พนักงานก็แบบอเล็กอเล็กจำได้จำได้แล้วคอนเฟรย์แล้อนนั้นก็อยู่ในห้องครับไม่ได้ทําทำอะไรก็นอนดูหนังอะไรเงี้ยแต่สนุกมากอีกอย่างหนึ่งคือไปลาวเล็กๆ็กไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆว่าเขารู้จักเล็กขนาดไหนว่าเป็นเช็คเลตติ้งแบบไกลๆเนาะคือไม่รู้จริงๆเราก็เลยแบบเราก็เลยทําตัวชิลๆของเราอ่ะเราก็ไม่รู้จริงๆหน้าเนอร์ก็ไม่ได้แต่งแบบ ผมผมก็แต่งตัวแบบสบายสบายสุดๆ,ดๆเลยอะ่ะแต่ว่าก,กลายเป็นแบบคนที่นู้นรู้จักเราหมดแล้วก็อ,อ๋อเซอร์ไพรส์เหมือนกันเขาเข้ามาไทยเยอะมากเขาก็เข้ามาแบบเออเขาพูดภาษาไทยเลยยืนอยูแ่แบบเดียร์เล็กขอถ่ายรูปหน่อย,อยนี่เลย<ม>แ,แบบ<ม>ใช่แล้วก็ช่วงที่เล็กไปมีละครออนแอร์อยู่ด้วยไงแล้วทางนู้นอะ่ะเขาดูดูดูช่องสามมีตลาดตลาดได้เลย มีงานที่เราจ้างได้ครับเรื่องอีกเรองนึะเรื่องบลาอทททางมีมันีมากมดีใสงสารมันางก็พี่ว่าดี่ะก็จริงๆอยากไว้เหมือนกันแต่ว่าเราอ่ะคือมันเป็นการไว้ที่แบบยาวที่สุดในชีวิตเราครั้งแรกแล้วเราไม่รู้วิธี การแบบเลมอ่ะไม่รู้วิธีการตัดแต่งจริงตอนแรกโทรไปถามไปเฟยแต่ว่าแต่ว่ามีวันนึงลงมาลงมาลงมาห้องถินเทาที่บ้านแล้วแบบเจอป้ามาป้าก็ถามว่าจะไว้กีกนานแค่ไหนอยากอยากเขาอยากรู้จะไว้กีกนานแค่ไหนแล้วแม่ก็พูดขึ้นมาว่าอดูโสมปกวันลุกขึ้นก็เลยโกนเลย Sí, ใช่คร no ับผมแต่ว่ามันเราเองก็รู้สึกไปแหละว่ามันเราด้วยความพอมมันไม่ได้เล็มไม่ได้ตัดแต่งเนาะมันก็มันก็จะมีความแบบฟูฟูชี้ไปชี้มาดูดูไม่เนียบอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยโกรธจำใจลาคือมันมันอยู่มาเดือนกว่าเราก็เราก็แบบพอโกนเราก็ไม่ชินหน้าตัวเองแม่เป็นคนที่มีโอกาสกลับมาไว้อีกคทีต้องรู้วิธีก่อนรู้วิธีการก่อนนะมีแบบมีโทรศัพท์แบบไปถูกใครบอยอะไรืออ้ะใครบอยขนาดนนั้ จริงๆมีทรงที่อยากแต่คืออันนี้ต้องไปติดตามในละครเรื่องต่อไปที่เรายอแอทนชื่อสายรักสายเลือดเรื่องนั้นอะไว้หนวดไว้เข่าเออแต่ว่าเป็นเป็นเอฟเฟกต์เราไปข้างบนไว้ไว้เป็นเอฟเฟกหมดเลยใช่ทำเอฟเฟกไม่ไม่ได้แค่เอามาแปะนะแต่เป็นการแบบทำเอฟเฟกทีละเส้นทีละเส้นก็ติดตามได้ครับสายรักสายเลือดครับผมในช่อง3เร็วนี ก็บอกว่าเดี๋ยวนี้นะพี่เล็กก็ค่อนจะทำแบบจะฉีดลูกออกไปอย่างเช่นไว้หนวดจะมีทำผมบ้างแล้วก็วท,ำวทำเล็บทำเล็บเล็บเคยทำนานแล้วโทรหาแบบหไห้ไปร้านครับทำไม,มชว่วงนี้ต้องไลน์นี้อ่ะจะ<า>ไปจะไปเที่ยวทะเลเสร็จน<ช>ะก็เลยทำทำที่เช่น,นม,มันปกติแล้วปกติผู้ชายแต่มันจะเปลี่ยนสูอะไรทุกทางด้นใช่เลยว่ายุคนี้มัน อะไรก็ได้อะทำทำอะไรที่มันแบบเออเรามีความสุขไปใช่เราเราก็แบบมันก็น่ารักดีอะ <c oughs> <c oughs>